วันนี้ วัน ศุกร์ ที่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะมา ทดลอง ขึ้นรถไฟ
คืนนี้เธอคงเหงาใช่ไหม
ไปที่ พิษณุโลกหรือว่าสถานี
คนรักเธอจากไป
บางกระทุ่ม ก็จะมีสองรอบรอบเช้าก็ประมาณเจ็ดโมง
คืนนี้เธอจะเศร้าแค่ไหน
เจ็ดโมงตรง ไปถึง
ใจฉันถามด้วยความห่วงเธอ
สถานี บางกระทุ่ม
นี่เธอเธอจะทำฉัน
บ่ายโมงกว่า แล้วก็จะเป็นรอบสองก็จะคือ
ได้
บ่ายโมงสี่สิบห้า
ฉันคิดว่าเธอคงรักเขา
รถออก ไปถึงที่สถานี
เขาก็รักเธอน่าดู
บางกระทุ่ม สองทุ่มสิบสามนาที เราก็จะลอง
ความคิดเขาเธอคงไม่รู้
มาเปลี่ยนจากนั่งรถส่วนตัวหรือนั่งรถเก๋ง
แต่ฉันรู้ว่าต้องจากกัน
ถ้าเรา เปลี่ยนบรรยากาศ มา
ก็เขาเขาคนนั้น
ชมวิวข้างๆทาง ตามข้างทางอะไร
คือฉันเอง
ก็ นั่งรถไฟกัน
จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก ก็อุปสรรคมันแสนมากมาย ปวดทั้งใจ ปวดทั้งกาย เธอคงคล้ายกับฉันเหมือนกัน
เรามา ทดลองขึ้นรถไฟ
จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก
ครั้งแรกเลยไม่เคย
ก็อุปสรรคมันแสนมากมาย
รถไฟ
ปวดทั้งใจ ปวดทั้งกาย เธอคงคล้ายกับฉันเหมือนกัน โอ้รักเอ๋ยที่เคยร่วมฝัน
นี่เป็นชานชาลาที่สิบ
เธอฉันเคยซึ้งใจ
สายเชียงใหม่
โอ้รักเอ๋ยที่เคยสดใส
เป็นรถปรับอากาศน่าจะเป็นคันสีม่วง
คงเหลือไว้แค่เพียงครั้งหนึ่ง ติดตราตรึงใจเราฝังใจ คืนนี้เธอคงเหงาใช่ไหม คนรักเธอจากไป คืนนี้เธอจะเศร้าแค่ไหน ใจฉันถามด้วยความห่วงเธอ มีเธอเธอจะทำฉัน ได้ จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก ก็อุปสรรคมันแสนมากมาย ปวดทั้งใจ ปวดทั้งกาย เธอคงคล้ายกับฉันเหมือนกัน จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก
วันอาทิตย์
ก็อุปสรรคมันแสนมากมาย
เป็น วันเสาร์ วันเสาร์เรา
ปวดทั้งใจ ปวดทั้งกาย
ช่วงเช้า
เธอคงคล้ายกับฉันเหมือนกัน
เราก็มาตั้งแต่วัน วันที่สิบห้า
จากเธอมาใช่ว่าไม่รัก
ก็คือนั่งรถไฟมา เอ่อสายกรุงเทพเชียงใหม่ มาถึงที่ บางกระทุ่ม ก็จะมีตามเวลา แต่จะล่าช้าไปสักหนึ่งชั่วโมง จากประมาณ ออกจาก สถานีหัวลำโพงก็คือกรุงเทพ บ่ายโมงสี่สิบห้ารถไฟก็ออกแล้วก็ มาถึงที่ สถานีบางกระทุ่มก็ประมาณ สามทุ่มสามทุ่มกว่าๆเพราะว่า มีล่าช้าด้วยเพราะว่าติด รถไฟสายน้ำมันอะไรต่างๆนะรถรถไฟขนขนน้ำมันหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็เธอทำให้ล่าช้าไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็มาถึงก็เกือบ สามทุ่มกว่าๆ ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเรามาช่วงหน้าร้อน เอ่อมา โบกี้ ชั้นสองนอนปรับอากาศ แล้วก็จะมาสบายสบายหน่อย เพราะว่ามันไม่ร้อน อันนี้ก็เป็นช่วงเช้าประมาณใกล้ๆแปดโมง อากาศก็ สดชื่นเย็นสบายก็มี หมอกมีอะไรต่างๆ ตามต่างจังหวัดนะเนาะเพราะว่าต่างจังหวัดนี้จะมีพวก ท้องทุ่งทุ่งนา ทุ่งอะไรต่างๆมีต้นไม้ต้นไม้ ทำให้อากาศมันสดชื่น ถ้าเรามาอยู่ตามต่างจังหวัดนี่ร่างกายเราจะแข็งแรงเพราะว่า ปอดเนี่ย จะได้รับโอโซนจาก ธรรมชาติก็คือพวกต้นไม้เนี่ย หรือต้นหญ้าต้นข้าวต้นอะไรต่างๆเนี่ยที่ มันกระจัดกระจายกันปลูกขึ้นเป็นสีเขียวๆเนี่ย ร่างกายเราก็จะ สดชื่นขึ้น ถ้าอยู่ที่ทางกรุงเทพกรุงเทพมันก็ มีแต่มลพิษออกไปทางไหนก็มี แต่ ควัน มอเตอร์ไซค์ มีรถลาอะไรต่างๆวิ่งปักไฟไปหมด มาแล้วมันก็ได้บรรยากาศธรรมธรรมชาติดี ต่างจังหวัด วันนี้เดี๋ยวเราก็ อาจจะกลับเย็นๆวันอาทิตย์ ต้นไม้ต้นไม้ของเราก็ดูสดชื่น ดู ต้นทับทิมที่ย้ายมาใหม่ ตอนนี้ใบกำลังดีเลย รากกำลังเดินดีเพราะว่า ใช้กากกาแฟ กากกาแฟกาแฟโบราณอย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ กาแฟสด ก็มาเทข้างๆเพราะว่าพวกนี้จะเป็นคาร์บอน คาร์บอนก็คือเป็นตัวเร่งราก ให้พืชให้ต้นไม้เรา ก็เหมือนกับกากน้ำตาล นี้บัวบัวก็เมื่อวานก็กำลังบานดีบานสวยดี บัวสามสี สองกระถางเลย เดี๋ยวพอแดดเปรี้ยงๆเดี๋ยวเขาก็บานแล้ว เดี๋ยวมาดูแก้วพวงดวงใจ นี่ แก้วพวงดวงใจ ที่วัดนะ คือเราเอาใส่กระถางไว้ ก็คือเอาเม็ดจาก แก้วพวงดวงใจที่ขอเอ่อโยมลูกสาวโยมป้านกแก้ว เอามาเพาะประมาณ สองเดือนสามเดือน ก็คือเอาเราก็มาเสียบเสียบลงกระถางไว้ ต้น ตีดเดียวขนาดนี้ ต้นกระจี้ขนาดนี้ออกดอกแล้วแก้วพวงดวงใจ ทั้งๆที่เม็ดยิงอยู่ข้างล่างเลยอืม เฮียโยมเขาบอกว่าโอ้ยต้นนี้มันตอแหลนะดูเลยเนี่ย เม็ดอย่างเนี้ยเม็ดเนี่ยเม็ดสีแดงๆแล้วก็เอามาลงลงลงจิ้ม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 ไว้เพราะว่าที่ต่างเอ่อที่ ในกระถางเนี่ยเขาก็รดน้ำมีแดดให้อะไรต่างๆอันนี้กับแมท <laughs> แมทแมทแมทขาประจำเลยเนี่ยมาทุกวันเลย เออ ได้ของโปรดไปแล้วสิแมทเออ ได้ของโปรดเราไปแล้ว <laughs> กินไปแล้วสามชิ้น เออเอามาเบื่อแล้วนั่นแหละอืม <laughs> นี่ไงเม็ดนี่เม็ดแก้วพวงดวงใจ พอสีแดงๆเราก็เอามากดลงตามกระถางอะไรต่างๆเนี่ยกระถางที่มี ได้แดดประมาณครึ่งวัน แล้วก็ มีน้ำ รดทุกวัน เจี๊ยบก็รดทุกวัน ต้นขนาดนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยออกดอกแล้ว นี่เราเราก็ไม่ไปขยายได้ ไปกดกดกดตามดิน แก้วพวงดวงใจ เพราะว่าแก้วพวงดวงใจจะดอกเล็ก ถ้าเป็นแก้วแก้วพวงเงินจะดอกใหญ่ อันนี้กับพุทธ พุทธกุหลาบ เริ่มมีแตกมีดอกอะไรต่างๆวันเราก็ใส่ปุ๋ยให้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ อันนี้ก็ เป็น มะลิซ้อนมะลิซ้อนสองต้น นี่แก้วพวงดวงใจ อันนี้ก็ มะพร้าว เพิ่งไปสอยมาแต่ว่าเช้านี้ สอยมาสองลูก มันมี ลูกอ่อนลูกหนึ่งแล้วก็ลูก กำลังมีเนื้อ แต่มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมสีสีทองมาเล นี่จะแปลกกว่าเขา ถ้าลูกกลมๆ เนื้อจะยังจะยังไม่ค่อยมี แต่แต่เห็นลูกใหญ่ๆนะ เนี่ยอันเนี้ย คือเราแกะกะว่าเอ๊ะ มันน่าจะมีเนื้อ แต่ไปไปมาๆพอไปแกะปุ๊บ เนื้อไม่มีแต่อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งก็คือ มันก็ตูดแหลมแล้วดูที่ตูดมัน เพราะว่ามะพร้าวพันธุ์เนี่ยดูที่ตูดถ้าลูกกลมๆนี่ก็ มันก็จะกลมเท่ากับเออมะพร้าว อัมพวา หรือมะพร้าวบ้านแพ้ว ดูที่ตูดมัน นะตูดมัน ตูดมันจะแหลม เนื้อ มะม่วงทับทิมทับทิมนี่ก็รอดเยอะ ทับทิมนี่โอ้โห ทนแรงจริง ปลูกได้ทุกที่เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังเพาะเอ่อทับทิมสเปนอยู่ ลูกละสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาท ปีนี้ก็ปีแรกจินเตอร์หลงออกแล้ว แล้วก็ มะม่วงขายตึกนี่จะออกสองต้นลูกก็ดก ลูกเยอะ ดกดี มะม่วงขายตึก คือ เด็ดได้แล้วดูสีดิสีเขาจะออกนวลนวล มะม่วงขายตึก เอาไปบ่ง ไปบ่งแล้ววันสองวันลูกก็ใหญ่ บนเต็มที่ ดูสี อันนี้ขาประจำ <laughs> แม่ แล้วก็ มะพร้าว มะพร้าวเราก็ตัดไปแล้ว นี่ขนาดตัดเมื่อวานนะแป๊บเดียวขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อวานตัดไปเนี่ยเหลือแต่ขนาดเนี้ย แค่วันเดียวภาย ภายข้ามคืนแค่นั้นเองดูดันขึ้นมาสูงประมาณ นิ้วแล้ว ก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆนี่ ข้างใน มะพร้าววานนี่เลื่อยโอ้โหใช้ใช้เลื่อยไฟฟ้า เลื่อยยนต์ โอ้โหกลิ่นเนี่ยหอมปุ้งเลยกลิ่นมะพร้าวน้ำหอม ตัดไปเมื่อวานนี่ ภายข้ามคืนแค่นี้ มันก็ดันขึ้นมาเรื่อย ข้ามคืนเดียว ขึ้นมานิ้ว อันนี้ก็มะพร้าว บ้านแพ้วก็ จะเหลือไว้กินลูกไว้ก่อน ลองดูลูกไว้ก่อน เพราะว่ามะพร้าวบ้านแพ้วก็จะมีต้นนี้ต้นแรก ที่ออก และอันนี้ก็ น่าจะเป็นอัมพวา เพราะว่ามะพร้าวอัมพวาเราจะ มีสี่ต้น มีสี่ลูก มีต้นนี้นี่กำลังออกแตกจันแล้ว นี่ก็แตกจันแล้วเนี่ย มะพร้าวอัมพวา แตกจันแล้ว นี่ก็แตกจันแล้ว ทั้งหมดสี่ สี่ต้น แตกจันหมดแล้ว ดูตัดแล้วก็โล่งเลย เพราะว่าเราก็ กลัว เรื่องปุ้ง มะพร้าวเนี่ย มัน จะไป ส่งผลกระทบกับบ้านเราหลังคาบ้านเราหรืออะไรต่างเพราะว่า มะพร้าวยิ่ง ยิ่งปลูกยิ่งนานยิ่งสูง เออมะพร้าวอัมพวา ออกหมดแล้วสี่ต้น ออกจันหมดแล้ว ในทั้งแถบเริ่มตั้งแต่ต้นนี้ ไอ้ต้นนี้จะเป็น มะพร้าว น้ำหอมกะทิของป้าป้าเจ๋วป้าเจ๋วพันไม้ แล้วนี่ก็จะเป็นของ โยมที่ขายไอ้ มะนาวมะนาวเก่า เออเขาเรียกว่ามะนาวน้ำ เออมะนาวน้ำ แป้นประไพร นี่หนึ่งต้น นี่สองต้น นี่สามต้นสี่ต้น สี่ต้นเนี่ย เป็นบ้านแพ้วหมดเลยเออเป็นของอัมพวาหมดเลย แล้วก็ไอ้ต้นเล็กๆนี่ก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอม สามพาน ดูต้นมัน ดูต้นรู้เลยลักษณะต้นเขา อันนี้เอามาปลูกที่หลัง มะพร้าวน้ำหอมกะทิ อันนี้ก็จะเป็นอกร่อง อกร่องกะทิ และนี้ก็จะเป็น อกร่องทอง พวกนี้ สอยได้หมดแล้ว นี่เต็มที่แล้วว่าเช้าล่วงมาทีวันละลูกวันละลูกนกจิกบ้าง หรือบางทีมันเต็มที่มันก็ล่วงมา อันนี้น่าจะเป็น แก้วขมิ้น นี่แก้วขมิ้น แต่อันนี้ อันนี้ก็ ทองทิพย์มั้ง ทองทิพย์มันไม่ใช่นี่ทองทิพย์อยู่นี่ ทองทิพย์ปีนี้ไม่ออก ปีนี้ไม่ออกทองทิพย์ <coughs> อันนี้เป็นแท่งแก้วขมิ้นแก้วขมิ้น อันนี้ก็จะเป็น น้ำดอกไม้สีม่วง น้ำดอกไม้สีม่วง ดูลูก <coughs> และอันนี้ก็ เป็น <coughs> จักดาว ลีลาวดีจักดาวอันนี้ก็จะเป็นยีนมอแรน พ่วงหยกอันนี้จะเป็นพ่วงหยก พ่วงหยก อันนี้ก็จะชมพูพวงร้อย อันนี้ก็จะเป็นพ่วงหยกเหมือนกัน ส้มกาฬสินธุ์ไม่รู้ส้มกาฬสินธุ์จะอยู่หรือเปล่า ต้องดูดอก อันนี้น่าจะเป็น ยีนมอแลน ยีนมอแลนพิงค์ ดอกใหญ่นี่ยีนมอแลนพิงค์ แล้วก็ดอกสีขาวเหลืองๆก็จะเป็นวิชานุโก และอันนี้ก็จะเป็น น้ำดอกไม้สีทองเนี่ยเขาออกเขาก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองอันนี้ น่าจะเป็นของ เอ่อ โยมเก๋เอ เอ่อปิ่นทวงศ์ มีอยู่ต้นเดียวเพราะว่าแต่ก่อนซื้อมาต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนั้นตายก็เลยไปซื้อมาต้นหนึ่ง เป็นน้ำดอกไม้สีทองที่รสชาติดีมากเลย เหมาะสำหรับกับเอ่อไม่ว่าจะกินเปล่าหรือว่า กินกับข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวข้าวข้าวเหนียวมูนอ่ะอืมนี่ นี่รสชาติดี น้ำดอกไม้สีทอง เพี้ยมันกินเต็มหมด น้ำดอกไม้สีทอง นี่เป็นสีทอง แล้วก็จะมีอีก จะเป็นของป้าเจียว แต่สี แต่สีมันจะออกเขียวๆก่อนนะ มัน สีมันยังไม่ สีมันยังไม่เหลือง นะ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทอง ของป้าเจียว ป้าเจียวพันไม้ ซื้อไว้เป็นตองเอามาเสียบเสียบเสียบยอด นี่ของป้าเจียวพันไม้ต้นแรกเลยที่ออก พิงโกน หรือว่า แอปเปิลแดงยักษ์ พิงโกน แล้วก็มี หงไข่เทอร์หงไข่เทอร์ หงไข่เทอร์ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บกันแป๊บ อันนี้ก็ ยู่เหวินยู่เหวินก็คือ มันแดงจักรพรรดิ มันแดงจักรพรรดิก็จะมีหนึ่งต้นสองต้น มีกี่ต้น สามต้นสี่ต้น มันแดงจักรพรรดิ น้ำดอกไม้สีม่วง อันนี้กล้องตัวเล็กเดี๋ยวเราก็จะพอไว้แค่นี้ก่อน จะเป็น สามร้อยหกสิบองศา ลองมาถ่ายไว้ดูเล่น นี่เป็นน้ำดอกไม้มัน พอจากเม็ดแล้ว อันนี้ก็จะเป็น โอ๊กร่องเขียว สามต้นของ บ้าน สุขเหมือน หน้าบ้านโยมลุงทวี สามต้น ขอเขามาขอยอดเขามาเสียบ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อกร่องเขียว ย้ายมาปลูกไปอย่างนี้ตอนแรกก็ตรงนั้นมันน้ำน้ำท่วม กล้องตัวเล็กตัวนี้เราก็พอไว้แค่นี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น นครชัยศรี นครชัยศรีพอจากเม็ดทั้งหน้าแถบ นครชัยศรี หลายต้น เป็นสิบสิบต้น อันนี้ก็คือ เสียดายกิ่ง อันนี้น่าจะเป็นเจ้าซ่า ก็เลยเสียบ เสียบเอาไว้ เสียบรากเอาไว้ เพื่อขยายต่อ แล้วก็ อันนี้ มัลลิกา ของอินเดีย มัลลิกาของอินเดีย สองต้น มัลลิกาแล้วก็เจ้าซ่าจะเป็นของอินเดียอันนี้ก็ขอ โยมข้างๆบ้านนี้เขา ขอ กิ่งเขาไว้เนี่ย เสียบไว้ เสียบรากไว้ เอาไปเสียบแล้วก็คือเราไม่ได้ดูแลอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ดูแลแล้วก็คือ ไม่ได้ดูแลแล้วก็บางทีมันไม่ไอ้นี่ไง แล้วก็ มันก็เน่าตายไปอะไรต่างๆเนี่ย นี่จะเป็นน้ำดอกไม้เก่า ก็เคยเคยได้ชิมตอน ขึ้นบ้านใหม่ โยม เขาเอามาถวายตอน ตอนมา เรามาฉันดูก็หวานที่ น้ำดอกไม้เขียวน้ำดอกไม้เก่า ก็เลยขอกิ่งตอนแรกก็กิ่งกิ่งไปเสียบเสียบแล้วก็คือ มันมันเน่าไป ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า เอารากมาเยอะ ก็เลยตอนแรกเอามาเสียบแค่ ของอินเดียก็คือมาริกา แล้วก็เจ้าซ่า แล้วก็คือรากมันเหลือพอดีเลยก็เลยนี่ขอเนี่ยข้างล่างเนี่ยใกล้ๆ น้ำดอกไม้เก่า อนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ อันนี้ที่ย้ายมา ขุดย้ายมา เป็นนครชัยศรี ขุดย้ายหนีน้ำ อันนี้ก็ เป็น กินโตหลง มีปีแรกที่ติดลูก แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อนครชัยศรีอันนี้ก็ ต้องเอาไปบ่งอีกที ประมาณ ยี่สิบสองลิตร ก็หวานมาก แต่คืออันนั้นยังไม่เต็มที่นะคือมันยัง เรายังปล่อย ปล่อยแบบว่าสุกไม่เต็มที่ ก็เลย เอาไปฉันเอาไปทานเลย นี่ต้นแม่นู้น อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็อันนี้กล้อง